ความเป็นครีเอทีฟของนครเนี่ยก็คือการ สร้างสรรค์สิ่งที่มันมีอยู่แล้วจริงๆเราจับ ประเด็นใกล้ตัวสิ่งของใกล้ตัว
ถ้าเราเอาสิ่งพวกนี้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยครับมาปรับให้มันเป็นสิ่งใหม่ ที่เรียกว่าครีเอทีฟเนี่ยผมว่านครยังไปได้ไกล
นครมันไม่ใช่ขี้หมูขี้หมา มันมีเรื่องที่เก็บความเป็นร่วมสมัยเข้ามา
การที่จะนำความรู้ตรงนั้น ไปใช้เนี่ยผมว่าตรงนี้มันต้องครีเอทีฟนะ
นครคือบ้านผม เพราะฉะนั้นเรามาโฟกัสที่นครคือที่บ้านของเรา ในสองคำนี้ Creative Nakhon เมื่อมารวมกันเนี่ยมันคือการ สร้างสรรค์ในพื้นที่บ้านของเรา
ทางกลุ่มเองได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณหลักในการดำเนินการ ได้ดำเนินการในการ สร้างส่งเสริมและ พัฒนาแหล่งเรียนรู้นครเมืองแห่งศิลปะ เกิดจากการรวมตัวกันของศิลปินในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีทั้งนักออกแบบสถาปนิก ศิลปินอิสระ นักดนตรี นักเขียน มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการเพื่อส่งเสริมศักยภาพศิลปินทุกแขนง ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ จากผลงานสร้างสรรค์ และก็เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนรุ่นใหม่
พวกเราก็ทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วว่าเมืองนครศรีธรรมราชของเรานั้นเราเป็นเมืองแห่งมรดกวัฒนธรรม วันนี้ผมเองก็ต้องขอให้กำลังใจกับกลุ่มศิลปิน Creative Nakhon นะครับ และก็ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมา
ได้รับเกียรติให้จัดโต๊ะนักเขียนค่ะ ก็ได้เลือกผลงานเล่มที่ชื่อความมืด บอกว่าความมืดมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะมืดแล้วก็สว่าง
กำลังพูดถึงณห้วงปัจจุบันของชีวิตค่ะว่าตอนนี้ค่ะ ก็เป็นแม่ลูกอ่อนที่รู้สึกว่า ตัวเองก็อยากเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็อยากทำงานศิลปะที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบไปด้วย จะถึงยังไงอะทั้งสองอย่างมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา
ผมต้องการนำเสนอเกี่ยวกับ วัสดุธรรมชาติ วัสดุรอบตัวก็คือไม้ยางพารามาเปลี่ยน สี มาจัดวางขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เกิด มุมมองใหม่ เพื่อให้เกิด คำถามใหม่เกี่ยวกับสิ่งเดิมๆที่มีอยู่แล้ว
ผมยก อุปกรณ์เครื่องมือการจับปลาที่เรียกว่าไซครับมาเป็นแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงาน เน้นวัสดุพื้นถิ่นนะครับ ใช้พวกเส้นใยตะโนดหรือว่าเส้นใยตาลที่บ้านเราเนี่ยครับนำมาใช้ในการสร้างสรรค์
เพลงโลกอาจจะหมายถึงกระแส mainstream ก็ได้ อย่างเช่นว่าเพลงร็อกที่กำลังฮิตอยู่นะครับ หรือว่ากระแสของซูเปอร์โมเดลซูเปอร์สตาร์หรือแฟชั่นอะไรก็ตามที่มันมาแรงมาก มันก็สามารถทำให้ความเป็นชาติของเราเนี่ยมันก็ เราก็ลืมมันเพราะว่าเราต้องการที่จะ ทันต่อกระแสนี้
เป็นผลงานที่ ใช้เทคนิคภูมิปัญญาการทำกรงนก การเข้าเดือยไม้ การใช้ซี่ และกระบวนการการทำกรงนกทั้งหมด ถูกนำมาต่อยอดสร้างสรรค์
ลวดลายที่อยู่ในศิลปะสถาปัตยกรรมมาลายูนะครับ ผมก็เลยหยิบจับ มาทำเป็นกระเป๋าย่าม มาแปรรูปเป็นกระเป๋าย่ามนะครับ
ความเป็น CREATIVE NAKHON คนรุ่นเก่าก่อนสอนให้สืบสาน มรดกวัฒนธรรม นำสันติภาพเบิกบาน ส่งทอดสู่ลูกหลาน สืบทอดสังคม ส่งทอดสู่ลูกหลานกอบกู้สังคม
ความคิดสร้างสรรค์มันคือสิ่งที่ไม่รู้จบ
ทุกธุรกิจบนโลกใบนี้ดำรงอยู่ได้ด้วยความเป็นครีเอทีฟ
คนคิดงานเนี่ยก็เป็นครีเอทีฟแล้วก็คนที่ซื้องานเนี่ยก็คือครีเอทีฟเหมือนกัน
บางคนเขียนออกมาตามลูกคิดของแกเองนะคะเขาก็ชี้ให้เห็นเนี่ยว่า creative thinking เนี่ยมันสำคัญยังไง
ครับคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว แต่ก็สิ่งสำคัญก็คือทำให้มันสม่ำเสมอ อันนี้คิดว่าน่าจะได้ผลมากขึ้น
ในความคิดผมมันก็เป็นสากลดีนะครับหมายถึงว่าสากล
ผมกำลังจะพูดถึง คนที่ทำได้ เพื่อที่ให้เกิดความเป็น ครีเอทีฟเพื่อให้คนที่ทำงานสร้างสรรค์อยู่ได้
แล้วก็มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆโตขึ้นมา
เมืองของเราเนี่ยมันมีจุดขาย มีสิ่งที่น่าสนใจ
เขามานครคือมาอยากดูนคร
คือเราต้องเป็นตัวเราเองครับ เขาจะมาดูเราอ่ะ คืออย่าพยายามเป็นคนอื่น
ต้องแสวงหาเองรู้จักตัวตนเราเองคิดแล้วนะ ให้ทำ ทำแล้วทำให้สม่ำเสมอ
ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อแล้วก็มันก็ต้องเชื่อผลผลิตจากพวกเราไปสร้างเมืองให้เพื่อนได้ ประเทศก็แล้วกันนะมองประเทศนะครับ
อันนี้คือตัวตนนะครับ
นี่คือความหลากหลาย
คือการแสดงซ้ำๆมันก็คือผมว่ามันอยู่ต่อได้เทวดา
นครอาจจะความฝันขึ้นจริงก็ได้ถ้าอาจารย์จะได้ทำงานว่าพยายามหาช่องทางเจาะไปทางสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยว่าถ้าเราจะเข้าร่วมทางด้วยในปีต่อไปเราจะทำอะไรยังไงเดี๋ยวพยายามที่จะเจาะข้อมูลกันให้มากขึ้นในส่วนนี้ได้ขอเรียนชี้แจงนิดนึง